ที่จังหวัดสงขลาขอนแก่นแล้วก็พิษณุโลกนะครับ ในการนี้ก็จะมีการสร้างหอดูดาวขนาดเล็กนะครับแล้วก็ท้องฟ้าจำลองขนาดเล็กไว้ให้บริการกับ ประชาชนนะครับหรือผู้สนใจที่ต้องการเข้ามาติดตาม หรือสังเกตการท้องฟ้ามาดูดาวมาจัดค่ายนะครับมา <coughs> ศึกษาในระดับลึกอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดโรงเรียนต้องการทำโครงงานต่างๆนี่ก็ทำได้นะครับสำหรับในกรณีนี้สองที่แรกที่ กำลังทำการดำเนินการก่อสร้างก็คือที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง ตั้งอยู่ในเขต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ส่วนแห่งที่2นะครับก็คือที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวก็คาดว่าในเวลาไม่เกินประมาณ1ปีจากนี้นะครับหอดูดาวภูมิภาคทั้ง2แห่งแรกนี้ก็น่าจะเริ่มเปิด ให้บริการ ได้นะครับ แต่ละแห่งก็จะมีกล้องดูดาวขนาดกล้องดูดาวหลักคือกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.5 เมตร นะครับควบคุมจากระยะไกลได้นะครับแล้วก็จะมีกล้องดูดาวขนาดเล็กอีกจำนวนหนึ่งนะครับไว้ให้บริการนะครับ แล้วก็จะมีท้องฟ้าจำลองขนาดเล็กที่ เอาไว้ใช้ในการสอนดูดาวนะครับหรือให้บริการในเวลากลางวันนะครับ
ช่วง Sci Trick and Tips ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับหอดูดาวแห่งชาติ เป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์จุดสูงสุดเหนือระดับน้ำทะเล 2,450 เมตร กล้องดูดาวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.4 เมตร ประสิทธิภาพระดับมาตรฐานสากล มีความแม่นยำสูง หอเป็นรูปโดมทรงกลม สูง 11 เมตร กว้าง 9 เมตร หมุนรอบตัว จะเปิดให้บริการในปี 2011
ทั้งหมดนี้คือ Science Hit ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทุกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราจะมีมาให้ชมกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเนื้อหารายการที่ออกอากาศไปแล้วนะครับ สามารถเขียนเข้ามาได้ที่ตู้ปน100ปนสคลองจันทน์กรุงเทพ 10240 สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีคำแนะนำดีๆพร้อมที่จะถ่ายทอดให้คุณอยู่ตลอดเวลา และสำหรับคำแนะนำดีๆที่ส่งกันเข้ามานะครับ เราก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อของทางรายการส่งไปให้อีกด้วย เขียนเข้ามามากๆครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ